ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง รุ่นแรก ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพนัญเชิง เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะ พระพุทธไตรรัตนายก หรือหลวงพ่อโต หรือที่ชาวจีนมักเรียกกันว่า ซัมปอฮุกง เป็นพระพุทธรูป ปูนปั้นปิดทอง ปางมารวิชัย พุทธลักษณะเป็นศิลปะสมัยอู่ทอง หน้าตักกว้าง เจ็ดวาสิบนิ้ว ความสูงตลอดถึงพระรัศมี เก้าวาสองศอก อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดพนัญเชิง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวจีนมาช้านาน วัดนี้จึงเนืองแน่นไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มานมัสการขอพรหลวงพ่อโตกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย การจัดสร้าง การจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดพนัญเชิงนั้น จะสร้างวัตถุมงคลจำลองรูปหลวงพ่อโตทั้งแบบพระบูชา พระเครื่อง เหรียญ ล็อกเก็ต และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาได้บูชาติดตัว เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมหาปัจจัยสมทบทุน บูรณะซ่อมแซม และก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัด เช่นเดียวกับวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีคณะกรรมการที่เรียกว่า เถานัง ไปจ้างโรงงานทำแล้วครอบคลุมดูแลเรื่องการปั้น การสร้าง ไม่มี ของเสริม เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง มีการจัดสร้างเป็นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ แต่ไม่มีการระบุพศ ที่สร้างในเหรียญ และต่อมายังได้มีการจัดสร้างอีกในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยยังคงรายละเอียดต่างๆ เหมือนเหรียญเดิม เป็นส่วนใหญ่ แต่ด้วยความจะความเป็นเหรียญของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ไม่ว่ารุ่นไหน ก็ปรากฏพุทธคุณและปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือทั้งสิ้น เนื้อหามวลสารพุทธลักษณะพิมพ์ทรง เหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรก ปีพศสองพันสี่ร้อย หกสิบ หรือที่เรียกกันว่า เหรียญหลวงพ่อโตพิมพ์เศียรเล็ก สร้างเป็นเนื้อทองแดง ทั้งกะไหล่เงินและกะไหล่ทอง และแบบรมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์ม หูในตัว ด้านหน้ายกขอบเป็นเส้นนูน และมีขอบเส้นลวดอีกชั้นหนึ่ง ตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธไตรรัตนายก ประทับนั่งปางมารวิชัย เหนืออาสนะยกเป็นฐานชุกชี ด้านข้างทั้งซ้ายและขวา มีพระอัครสาวก พระโมคคัลลา และพระสารีบุตรยืนหันหน้า ข้างด้านบนเขียนเป็นอักษรไทยว่า พระพุทธไตรรัตนนายก ส่วนด้านหลังเป็นพื้นเรียบ ตรงกลางเป็นยันสาม บรรจุอักขระขอมสี่ตัวอ่านว่า อิสวาสุอิ ซึ่งเป็นอักขระย่อของหัวใจพระรัตนตรัย ด้านบนของยันเป็นอักขระอักษรไทยโค้งรอบยันว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่า ด้านหลังของยันเป็นอักษรจีนสี่ตัว อ่านได้ว่า ซัมปอหุดกง จะเห็นได้ว่ามีอักษรปรากฏบนเหรียญถึงสามภาษา อันนับเป็นความพิเศษและแตกต่างจากเหรียญทั่วไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่มีเพียงสองภาษาเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่เรียกกันว่าพิมพ์เศียรเศียรเล็ก หรือพิมพ์เศียรถั่วงอกนั่น ก็เพราะเศียรของพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวา คือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร จะมีเศียรที่มีขนาดเล็กกว่าหลวงพ่อโต ซึ่งมีเฉพาะรุ่นแรกเพียงรุ่นเดียวเท่านั้น นอกจากนี้พิธีการปลุกเสกก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ นิมนต์พระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง และทรงพุทธาคมเข้มขลังหลายรูป มานั่งรวมประกอบจิตอธิษฐานปลุกเสกภายในพระอุโบสถ เมื่อเสร็จพิธีก็มีการฉลองสมโภชกันอีกหลายวันหลายคืน ถูกต้องตามกระบวนการแบบการสร้างพระโบราณทุกประการ พุทธคุณ มีพุทธคุณด้านความศักดิ์สิทธิ์ครบครันเฉกเช่น พระพุทธไตรรัตนอายกหรือหลวงพ่อโต ที่ทุกคนเคารพศรัทธา เรียกว่ามีประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือ ครับสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม